สวยก็จะกลายเป็นกล่องของขวัญสวยงามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในนะคะออกมาให้พอดี พอดีขอบเขาค่ะ สอดจากด้านในนะคะ หมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สอด อ้าห่วงออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมาก็มาสานเข้าตรงกลาง แล้วก็อ้าห่วงออกใช้เส้นข้างบนคล้องเข้าไปค่ะ ซ้ายคว่ำลง จับข้างบนลงคว่ำลง แล้วก็จับเส้นขวาสอดลอดใต้เส้นที่หนึ่งเมื่อกี้ค่ะ จับดึงให้กระชับ จับบีบห่วงออกเอาเส้นข้างบนคล้องเข้าไป ทำสลับกันไปสานกันไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะหมดทั้ง8เส้นค่ะ เมื่อหมดครบ8เส้นแล้วกันนะคะ เส้นข้างบนก็สานไป เส้นข้างล่างก็สานมาค่ะ เส้นยาวนะคะ จัดสานเลย สานแล้วดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นคว่ำลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอด พลิกค่ะ แล้วก็จับเส้นนั้นหลบ ริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ สอดไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เพื่อให้เขาแน่นขึ้นค่ะ สอดไปเลยค่ะ สอดค่ะ เขาจะกลายเป็นโบแล้วพลิกค่ะ แล้วก็จับด้านขวาคว่ำลงค่ะ เขาจะกลายเป็นโบแล้วพลิกค่ะ แล้วก็จับด้านขวาคว่ำลงนี่ค่ะ ล็อกไปเลยเพื่อให้ความแน่นค่ะ แล้วก็จับกระชับอีกรอบนึงค่ะ จับให้กระชับอีกรอบนึงแล้วก็8นิ้วอยู่ที่8เส้นนะคะ ก็จะตามด้วย16นิ้วอยู่ที่2เส้นค่ะ แล้วอันดับแรกเราจับแยกเส้น8สอดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการตัดริบบิ้นเส้นสั้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะแน่นแล้ว ดึงให้แน่นอีกรอบซ้ายคว่ำลง จับข้างบนลงคว่ำลง แล้วก็จับเส้นขวาสอดลอดใต้เส้นที่หนึ่งเมื่อกี้ค่ะ จับดึงให้กระชับ จับบีบข้างบนให้เสร็จทีเดียวยายทิพย์จะตัดทีเดียวค่ะ ใส่เหรียญจะเป็นเหรียญ10ก็ได้นะคะ เหรียญ10ก็ยังเหลือๆ เหมือนเดิมค่ะ พับจากถัดกันนะคะ เส้นข้างบนก็สานไป เส้นข้างล่างก็สานมาค่ะ เส้นยาวนะคะ จัดสานเลย สานแล้วดึงให้กระชับค่ะ ซ้ายคว่ำลง จับข้างบนลงคว่ำลง แล้วก็จับเส้นขวาสอดลอดใต้เส้นที่หนึ่งเมื่อกี้ค่ะ จับดึงให้กระชับ จับบีบฐานล่าง พับลง ใช้เส้นยาวนะคะ พับ ซ้ายมาขวาบนพับลงล่าง แล้วก็เส้นที่อยู่ทางขวาสอดค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ล็อกไปเลยเพื่อให้ความแน่นค่ะ แล้วก็จับกระชับอีกรอบนึงค่ะ จับให้กระชับอีกรอบนึงแบบนี้ค่ะแล้วก็จับดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งตัดได้เลยค่ะทีนี้ ทำการตัดเรียบร้อยแล้วเราเอาเส้นสั้นที่เหลืออยู่ค่ะสอดจากด้านในนะคะออกมาให้พอดี พอดีขอบเขาค่ะสอดจากด้านในนะคะ หมุนวนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็สอด ริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะสอดไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เพื่อให้เขาแน่นขึ้นค่ะ สอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะล็อกไปเลยเพื่อให้ความแน่นค่ะแล้วก็จับกระชับอีกรอบนึงค่ะ จับให้กระชับอีกรอบนึงฐานล่างพับลงแต่ใช้เส้นยาวนะคะพับ ซ้ายมาขวาบนพับลงล่างแล้วก็เส้นที่อยู่ทางขวาสอดค่ะสอดเข้าไปสวยก็จะกลายเป็นกล่องของขวัญสวยงามแบบนี้ค่ะแล้วก็ สวัสดีค่ะวันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะรูปแบบกล่องของขวัญนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีริบบิ้น4นิ้วอยู่ที่4เส้นค่ะนะคะสานไปตามแบบเลยนะ ถ้าเป็น เส้นข้างบนก็จะสอดเข้าข้างในแล้วก็จับมาจับปลายริบบิ้นคว่ำลงแล้วก็สอดค่ะ สอดเสร็จดึงให้ เป็นโบเราสวยๆค่ะ จับให้โบเรา แล้วก็จับปลายริบบิ้นคว่ำลงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอด พลิกค่ะแล้วก็จับเส้นนั้นหลบ นะคะสานไปตามแบบเลยนะ ถ้าเป็น เส้นข้างบนก็จะสอดเข้าข้างในแล้วก็จับมานะคะสานไปตามแบบเลยนะ ถ้าเป็น เส้นข้างบนก็จะสอดเข้าข้างในแล้วก็จับมาใต้ เส้นที่1ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะแล้วก็จับตะแคง ล็อกริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งค่ะ จับ เมื่อสอดครบ4เส้นแล้วเราพลิกค่ะจับเส้นที่อยู่ด้านขวาหลบจับเส้นด้านซ้ายคว่ำมาด้านขวาแล้วก็คว่ำปลายลงสอดล่างพับลงแต่ใช้เส้นยาวนะคะพับซ้ายมาขวาบนพับลงล่างแล้วก็เส้นที่อยู่ทางขวาสอดค่ะสอดเข้าไป แล้วก็จับปลายริบบิ้นคว่ำลงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สอด พลิกค่ะแล้วก็จับเส้นนั้นหลบ รอบหนึ่งแล้วเราจะตัดเลยก็ได้ค่ะแต่ยายทิพย์จะยังไม่ตัดนะยายทิพย์จะทำ สวัสดีค่ะวันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะรูปแบบกล่องของขวัญนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีริบบิ้น4นิ้วอยู่ที่4เส้นค่ะกันนะคะ เส้นข้างบนก็สานไปเส้นข้างล่างก็สานมาค่ะเส้นยาวนะคะจับสานเลย สานแล้วดึงให้กระชับค่ะทีนี้ดึงริบบิ้นทั้งเส้นยาวเส้นสั้นดึงให้กระชับค่ะ ให้เข้าที่จัดการเอาเส้นยาวล็อกอีกชั้นหนึ่งค่ะ จับหงายขึ้นค่ะจับเส้นล่าง คว่ำลงจับเส้น เมื่อสอดครบ4เส้นแล้วเราพลิกค่ะจับเส้นที่อยู่ด้านขวาหลบจับเส้นด้านซ้ายคว่ำมาด้านขวาแล้วก็คว่ำปลายลงสอดแล้วก็8นิ้วอยู่ที่8เส้นนะคะก็จะตามด้วย16นิ้วอยู่ที่2เส้นค่ะ แล้วอันดับแรกเราจับแยกเส้น8เมื่อสอดครบ4เส้นแล้วเราพลิกค่ะจับเส้นที่อยู่ด้านขวาหลบจับเส้นด้านซ้ายคว่ำมาด้านขวาแล้วก็คว่ำปลายลงสอด นิ้วออกมาก่อน1เส้นค่ะแล้วก็เส้นยาวมาคล้องทับเส้นสั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นสั้นมาคล้องทับเส้นยาวอีกเส้นหนึ่งตาม สอดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการตัดริบบิ้นเส้นสั้นเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะแน่นแล้ว ดึงให้แน่นอีกรอบนี้ค่ะล็อกไปเลยเพื่อให้ความแน่นค่ะแล้วก็จับกระชับอีกรอบนึงค่ะ จับให้กระชับอีกรอบนึง นิ้วออกมาก่อน1เส้นค่ะแล้วก็เส้นยาวมาคล้องทับเส้นสั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นสั้นมาคล้องทับเส้นยาวอีกเส้นหนึ่งตาม สอดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการตัดริบบิ้นเส้นสั้นเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะแน่นแล้ว ดึงให้แน่นอีกรอบ แล้วก็จับเส้นยาวสานเลยค่ะ จับเส้นยาวสานสอดเข้าไปค่ะเพื่อเป็นการล็อกริบบิ้นให้ติดค่ะเขาจะกลายเป็นโบแล้วพลิกค่ะแล้วก็จับด้านขวาคว่ำลงริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะสอดไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เพื่อให้เขาแน่นขึ้นค่ะ สอดไปเลยค่ะ สอดเรียบร้อยแล้วเราจะทำการตัดริบบิ้นเส้นสั้นเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะแน่นแล้ว ดึงให้แน่นอีกรอบก็จะกลายเป็นกล่องแบบนี้ค่ะหรือเป็นลูกเต๋า หรือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะแล้วก็จับดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งตัดได้เลยค่ะทีนี้ ทำการตัดเรียบร้อยแล้วเราเอาเส้นสั้นที่เหลืออยู่ค่ะสอดจากด้านริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะสอดไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เพื่อให้เขาแน่นขึ้นค่ะ สอดไปเลยค่ะ ไปใต้ เส้นที่1ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะแล้วก็จับตะแคง ล็อกริบบิ้นอีกชั้นหนึ่งค่ะ จับข้างบนให้เสร็จทีเดียวยายทิพย์จะตัดทีเดียวค่ะ ใส่เหรียญจะเป็นเหรียญ10ก็ได้นะคะเหรียญ10ก็ยังเหลือๆเหมือนเดิมค่ะพับจากเส้นยาว เลื่อนออกมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะจับสานกันแบบนี้เลยข้างบนให้เสร็จทีเดียวยายทิพย์จะตัดทีเดียวค่ะ ใส่เหรียญจะเป็นเหรียญ10ก็ได้นะคะเหรียญ10ก็ยังเหลือๆเหมือนเดิมค่ะพับจากสวยก็จะกลายเป็นกล่องของขวัญสวยงามแบบนี้ค่ะแล้วก็ฐานล่างพับลงใช้เส้นยาวนะคะพับ ซ้ายมาขวาบนพับลงล่างแล้วก็เส้นที่อยู่ทางขวาสอดค่ะสอดเข้าไป เส้นนี้ก็จะสอดมาจากข้างบนแล้วจับอ้าห่วงออกเอาเส้นข้างล่างสอดเข้าไปค่ะ เส้นนี้เหมือนกันสอดเข้าตรงกลางค่ะแล้วอ้าขวาจับปลายริบบิ้นคว่ำลงแล้วก็สอดค่ะ สอดเสร็จดึงให้ เป็นโบเราสวยๆค่ะ จับให้โบเรานี่ค่ะล็อกไปเลยเพื่อให้ความแน่นค่ะแล้วก็จับกระชับอีกรอบนึงค่ะ จับให้กระชับอีกรอบนึงสวัสดีค่ะวันนี้ยายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะรูปแบบกล่องของขวัญนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีริบบิ้น4 นิ้วอยู่ที่4 เส้นค่ะ หมดครบ8 เส้นแล้วจับมาเอาทบกันแบบนี้ค่ะก็จะกลายเป็นกล่องแบบนี้ค่ะหรือเป็นลูกเต๋า